วันนี้จะมารีวิววิธีตรวจ ATK นะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนก็คือเขาก็จะให้ขวดแบบนี้มานะ เอาไว้ใส่น้ำยาที่จะไว้ตรวจ ATK อืม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยานะคะ อย่างแรกเราก็เอาน้ำยาใส่ใส่ใส่ถ้วยนี้ก่อน บีบลงไปนะ อ่ะ บีบลงไปนะคะ แล้วก็หาที่วางไปก่อน ที่วางที่มันไม่หกอ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็เป็นที่แยงจมูกเนาะ วิธีการก็คือเราก็จะแยงไปทางหูเนาะ จนรู้สึกว่ามันชนนะ เราถึงจะหมุนห้าครั้ง ซึ่งก็ต้องแยงลึกพอสมควรนะคะ เพื่อให้ได้ผลที่แม่นยำ นี่นะ นี่นะ ชนแล้วนะ ก็หมุนห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย น้ำตาไหล ก็เปิดฝานะ ก็ แย่แย่หมุนหมุน แล้วก็แกะห่อนี้ออกมานะคะ น้ำตาไหลเลยนะ นี่นะคะ อ่ะ เรามาดูซิ แล้วก็